ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ็คแม็คโคดั้มซิ่งนะคะ มื้อนี้งานถมดินก็มาค่ะ ปากอ่าวนะคะ ปากอ่าวปราบเซียนของเฮา รอบนี้ดินมันแห้งค่ะ ฝนเนื่องจากฝนบ่ตกแล้วค่ะ เราก็จะเดินหน้าเข้ามาแล้วมาถอยอยู่ข้างในนะคะบ่ได้ถอยอยู่ถนนอักษาคือเก่าค่ะ แต่ก็โอ้ยุบอยู่นะคะ เห็นบ่คะ <laughs> รอบที่แล้วป้าเปลี่ยนยางไป2เส้นค่ะ นะคะ รอบนี้ป้าบอกว่าดีแน่ ถอยยาวๆเลยค่ะ มื้อนี้ป้าแจ็คบ่ว่างนะคะป้าแจ็คไปอีกหน้างานหนึ่งค่ะ อาจารย์แจ็คของเฮาเฒ่าแก่ขึ้นเองเลยค่ะมื้อนี้เฒ่าแก่จะรับดินเองมาอีกแล้วค่ะ ตามกันมาติดๆค่ะ คันถอยง่ายเขาง่าย ก็จะบ่คิวยาวนะคะ พวกโซเฟอร์พี่ๆคนขับก็จะโชคดีค่ะ จะได้หลายเที่ยวมื้อนี้ถามป๋าป๋าบอกว่าน่าจะ4เที่ยวค่ะ โอ้ มารอบนี้ เปิดประทุนเลยเนาะ มื้อนี้เฒ่าแก่รับดิน นะคะ ถอยกันยาวๆ รอบนี้นะจะเป็นเซตสุดท้ายนะคะ ถมดิน ถมอีก2 มือค่ะ ก็จะจบหน้างาน10 ไร่ของเฮาตรงนี้ ถอดพ่วงแล้วนะคะ โอ้ ป้ายิ้มเลยค่ะมื้อนี้ อาจารย์วี่ เป็นคนรับ ดินนะคะ ถ่ายดำ หมดหน้าฝนแล้วค่ะ ดินก็จะเต็มกองนะคะ ป๋าแล้วป๋าลงบ่อกี่โมงอ่ะ ป๋าลงไปเอาดินที่บ่อกี่โมงอ่ะ วันนี้
ไม่รู้เลย
ตั้งแต่ตี 5เลยเหรอ โอ้ เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ยางเปลี่ยนไปแล้ว2 เส้นมาข้าวที่แล้วนะคะ รอบนี้บ่มีปัญหาค่ะ ป๋าถอยเองค่ะ รอบก่อนป๋า ถอยชั่วโมงหนึ่ง ปากบ่อตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ forward 210นะคะ รอบนี้ ป้าบอกเพื่อนไม่ต้องขับให้ป้าขับเองเพิ่นวะ ป้าเสียวสี่เที่ยวนะคะมื้อนี้ ปกติได้2 ถึง 3เที่ยวก็ว่าหลายแล้ว ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ท่านผู้ใดติดตามก็จะได้ ชมคลิปใหม่ๆของเฮาก่อนใครนะคะ สวัสดีค่ะ